สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamily นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาทำสนูน้อย100เซนนะครับหลังจากเมื่อวานเราได้ทำคันสนูไปแล้ว110เซนแต่ผม ไปลองโน้มๆดูแล้วนะครับไปลองโกงมึงล่ะ มันอ่อนครับคันมันอ่อนโพด ผมก็เลยตัดให้มันเหลืออยู่100เส้นพอดีเปี้ยเลยครับ100เส้นพอดีเปี้ยเลยนะครับ ก็เลยสิมารีวิวนะครับ การเฮ็ดสนูน้อย100เส้นให้เบิ่งพี่น้องได้เบิ่งว่าเฮ็ดจังได๋จังมันสิดังเห็นแล้วรับประกันว่าดังคือต้นคลิปเลยครับดังจังสั้นเลยแหละครับเนาะครับ อันนึงที่ผม ลืมบอกก็คือว่าการเหลาคันสนูที่ผมพลาดก็คือ อย่าเหลามันอ่อนเกินไปครับ เหลาได้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งแล้วก็กะว่ามันพอได้แล้วก็เขียนใบใส่เลยนะครับ แล้วก็ลองแกว่งมึงก่อน ถ้าขั้นแข็งเฮาคอยไปเอามีด คอยเหลาออกเทื่อน้อยคอยเหลาออกเทื่อน้อยครับเพราะว่าขั้นแข็ง เฮายังสามารถแก้ไขได้ง่ายครับแต่สนูขั้นอ่อนนี่แก้ไขยากครับ แก้ไขก็มีแต่ตัดออกคือว่าเลยครับจากขั้น110เหลืออยู่101นะครับ มันสั่นลงมันก็สิแข็งกว่าเก่านะครับหรือว่าหาไม้มาด้าม หาไม้มาด้ามมันก็เฮ็ดยากอีกเนาะครับเนาะ ผมแนะนำว่าการเฮ็ดสนูก็คือ เฮ็ดขั้นออกสิแข็งจักหน่อยไปก่อนแล้วก็ลองแกว่งเบิ่งเนาะแต่แกว่งแล้วเสียงมันพอดีก็เอาเลยแต่เสียงมันบ่พอดีเฮาค่อยมาเหลาออกเทื่อน้อยเทื่อน้อยเนาะอันนี้คือการเฮ็ดสนูเนาะ และการเฮ็ดประกับก็พยายามหาไม้ที่มันแก่ๆมาเฮ็ดประกับเด้อครับ เพราะว่ามันสิ ทนและก็สิหมอดบ่กินนะครับนะ โอเคครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดสนูน้อย100เส้นรับประกันว่าเฮ็ดแล้วดังคือผมเลยครับดังจังซี่เลย ไปเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องครับ เราก่อนที่จะทำมาแนะนำอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ นี่มีเชือกไนล่อนนะครับ เบอร์7ไอ้เบอร์9ไม่ใช่เบอร์7เชือกไนล่อนเบอร์9หรือว่าลัง9นั่นเองนะครับ มีคัตเตอร์นะครับเอาไว้ตัดตกแต่งนะครับ มีกรรไกรนะครับ แล้วก็มีกาวร้อนนะครับ มีตลับเมตรนะครับ มีไฟแช็กนะครับ มีเส้นพลาสติกนะครับเส้นนี้เป็นเส้นใหม่นะครับผมซื้อมาจากแอปส้มนะครับถ้าใครสนใจผมจะ อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เส้นพลาสติกขนาดความกว้าง12มิลนะครับ มีด้ายครับด้ายเย็บผ้าธรรมดาแล้วด้ายหลอดนี่แหละนะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเวอร์เนียนะครับเวอร์เนีย เอาไว้วัดความกว้างนะครับ เอาไว้วัดความกว้าง ของใบนะครับ โอเคครับอุปกรณ์ครบแล้ว ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็จะมา เอาวัดใบเลยเนาะเอาใบเลยแหละนะครับ ใบเราจะเอาใบยาว นะครับ เราจะเอา58เซนติเมตรนะครับ คัน100เซนเราจะเอาใบยาว58เซนนะครับก็วัดเลยนะครับ58วัดแล้วจะได้ตัดนะครับ นี่นะครับ58เซน ตรงนี้นะครับ ตัดเลยครับ เสร็จแล้ว ใบไปทางนี้สลับเม็ดก็เสร็จแล้วเอาไว้ทางนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ใบ นะครับ ที่ซื้อมามันกว้าง12มิลนะครับแต่ผมจะเอา กว้างประมาณ8มิลนะครับ โดยการใช้กรรไกรตัดนะครับ ถ้าจะให้ดีนี่ถ้าใบเราตรงนี่เราใช้ไม้บรรทัดวางทาบแล้วก็ตัดเอาครับแต่ว่าผมดูแล้วใบมันไม่ตรงผมก็จะใช้กรรไกรตัดคาดคะเนเอาเลยนะครับประมาณ8มิลนะครับ นะ8มิลนะครับ นะให้มันเหลือ8มิลจาก12มิลให้เหลือ8มิลนะครับตัดไปเลยครับ ตัดออกเรียบร้อย นี่เราเอาอันนี้นะครับนี่ อาจจะไม่ค่อยเสมอเลย8มิลก็วัดดูมัน8มิลไหมนะครับ อาจจะ7มิลนั่นผมว่า วัดดู 8.2 ครับ 7.9 เมื่อกี้มันเอียงครับ โอ้ 7.9 ครับ 7.9 ถึง 8 ฝั่งนี้ล่ะนะครับ 7.3 ฝั่งนี้เล็ก ได้ใบแล้วก็ ต่อไปเราจะทำนะครับ เราจะทำหูสนูนะครับหูมันนะครับ เหมือนเดิมครับ กรรไกรครับ ทำบ่วงสนูหรือว่าหูสนูนั่นเองนะครับ ก็ ใช้เชือกยาวประมาณนี้พอที่เราจะสามารถ ทบแล้วก็มัดได้เนาะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็มัดเข้าไปอย่างนี้ครับ มัดเข้าไปนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับนี่ ทำสองบ่วงสองหูเพราะว่าสนูเรามันมีสองหูนะครับเอาโอเคนะครับ ทำสองหู ครับ เมื่อได้แล้วก็ตัดครับ เราจะใช้ไฟแช็กลนปลายนะครับ ใช้ไฟแช็กลนตรงปลายอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ปลายมันแตกเป็นการเก็บปลายเชือกนั่นเองครับ นี่นะครับได้แล้วหนึ่งอันนะครับ ต่อไปก็ ลนปลายอันที่สองนะครับ โอเคได้มาแล้วสองอัน สองหูสองบ่วงนะครับ ต่อไป นี่นะครับเราก็จะเอาใบของเรามานะครับ มาพับนะครับ พับเพื่อที่จะมัดเป็นหัวธนูนะครับ พับประมาณสัก1เซนกว่า 1.5 เซนก็แล้วกันนะครับนี่ 1.5 นะครับ ไม่ถึง2 1.5 ถึง 1.8 เซนนะครับพับ แล้วก็เอาบ่วงใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็เอาด้ายเย็บผ้าที่เราเตรียมไว้มาพันครับทีนี้ พันสนูใบพลาสติกนี่เราจะไม่ทำหัวใหญ่มากนะครับ เพราะว่าใบพลาสติกมันบางมันไม่ต้องการหัวที่ใหญ่มากนะครับไม่เหมือนกับใบหวายเด้อใบหวายหัวจะใหญ่กว่าใบพลาสติกนิดหนึ่งนะครับนี่ก็พันไปครับ เดี๋ยววันหลังจะสาธิตการทำใบหวายก็แล้วกันครับ แต่ใบหวายทำยากทำนานครับ ก็พันไปครับ ขออนุญาตรีภาพให้เร็วนะครับ ตัดครับ ได้แล้วก็ตัดแล้วก็มัดครับ แล้วก็ตัดปลายเชือกออก เสร็จแล้วเอากาวร้อนมาหยอดครับเพื่อให้มันแน่น ไม่ให้มันคลายนะครับ เวลาเราแกว่งถ้าเราไม่หยอดมันจะ เชือกจะคลายตัวนะครับ หยอดลงไป ให้มันแน่นให้มันเป็นหัวนะครับ เป่าให้มันแห้ง นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำอีกด้านครับ โดยการพับมาด้านเดียวกันนะครับอันนี้พับเข้ามาด้านในเราก็จะพับอันนี้มาด้านในเหมือนกันให้มันอยู่ด้านเดียวกันเนาะพับหัวเข้ามาด้านเดียวกันนะครับ ประมาณ 1.5 เซนเหมือนกันนะครับ รอให้แห้งสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะติดมือติดอะไรนะครับ โอเคเรา ตากทิ้งไว้ นะครับตรงนี้ ต่อไปเราจะมาทำเข่าสนูครับ ทำเข่าสนูเนาะ ก็ เอาเชือกออกมา ตามที่ เราความยาวของเข่าเราแหละเราไม่ต้องยาวนะครับเพราะว่า คาน100 เซนเนี่ยเข่ามันไม่ยาวเข่ามันสั้นๆนะครับ เชือกหลัง9เบอร์9นี่แหละนะครับมา จากเส้นเดียวเราจะคลายออกนะครับ คลายออกนะครับ มันก็จะได้3เส้นนะ แต่ว่าสนู100 เซนเราจะไม่เอา3เส้นเราจะเอาแค่2เส้นนะครับ ข้างละ2เส้นนั่นเองนะครับ ได้1เส้นนะครับ1เส้น วางไว้นะครับ ดึงเลยนะครับใช้การดึงเลยนี่ ค่อยๆดึง นะครับ ความจริงได้3แหละแต่ว่ามันไม่มีคู่อีกเส้นหนึ่งก็ต้องตัดมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัดมาอีก นะครับ โอเคครับ ได้แล้วก็จะเอาไปใส่ห่วงนะครับ นะครับ มาร้อยเชือกนะครับ นี่ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปแล้วก็มัดนะครับหนึ่งรอบ นะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ได้แล้วหนึ่งข้าง ก็มัดปลายมันรวมกันไว้นะครับ มันจะได้ มัด กับคันได้ง่ายนะครับ เอาอีกด้านหนึ่งมานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ นะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปใส่คันนะครับเอาใบเก่าออกแล้วก็ใส่คันนะครับเราจะมามัดนะครับใบใส่คันสนูนะครับ ก็มัดไปนะครับ โอเคครับ มันเท่ากันไหมต้องวัดให้มันเท่ากันด้วยนะครับ วัดอย่างนี้ครับ โอ้อันนี้ยาว นี่ โอเคครับมัดเสร็จแล้วก็ดูใบหน่อยครับว่ามันตรงหรือมันไม่ตรงครับ ตัวนี้ก็ตรงดีนะครับนี่ ใบตรงมันจะทำให้เสียงดีนะครับเสียงไม่เพี้ยนนะครับ ตรงดีนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วมาฟังเสียงกันดูนะครับพี่น้อง โอเคครับเสียงดังดีดังเพราะมากๆเลยนะครับเป็นสนูเล็กที่ดังดีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปดีๆคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับอย่าลืมกดกันนะครับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายทกสครับบ๊ายบายทกสสวัสดีครับผม